ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คนและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง อ่าเลี้ยง ลูกกบยังไงนะครับ ให้สามารถ ขายได้ ตัวละสามบาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการกันว่าการเลี้ยงกบให้ได้ราคาสามบาทเนี่ยตั้งแต่ เราซื้อพันธุ์ลูกกบ พันธุ์ ลูกกบมานะครับ หรือเป็นตั้งแต่ เพาะเองนะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์มาแล้วมาเป็นลูกออสแล้วมาเป็น ลูกกบที่จะสามารถขายได้ในราคาสามบาทเรามีขั้นตอนและวิธีการยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเรา จะขายกบในราคาห้าบาทนะครับใน ช่วงนี้นะครับ เราต้องทำไงมั่งนะครับอันนี้ในกรณีที่เรามีพ่อแม่พันธุ์กบเนาะ หรือว่าถ้าเราจะซื้อพ่อแม่พันธุ์กบเพิ่มเข้ามานะครับก็จะพ่อแม่พันธุ์กบคู่หนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยบาทนะครับก็ตัวละร้อยเนาะตัวผู้ร้อยหนึ่งตัวเมียร้อยหนึ่งประมาณนี้ครับ ถ้าของทางช่องนะครับที่ขายอยู่นะครับ ก็ คู่หนึ่งนะครับก็จะ แม่พันธุ์ ตัวหนึ่งนะครับก็จะ ให้ ไข่ในประมาณ สี่พัน ฟองนะครับ แต่ทีนี้ คือถ้าสมบูรณ์นะครับก็จะได้ สี่พัน ฟองแต่ถ้าว่าเรา พอเพาะเสร็จนะบางทีอาจจะไม่ฟักเป็นตัวมั่งนะครับ ก็จะตีซะว่านะครับขั้นต่ำก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สองพัน ตัวนะครับ สองพัน ตัวนะครับ เรานับจากที่ ไข่ออกมาแล้วก็เป็นลูกกบนะครับสี่สิบห้าวันนะครับภายในสี่สิบห้าวันเนี่ยเราก็จะขายตัวสองบาท นะครับก็ สองพัน ตัวก็ตีขั้นต่ำมาอีกนะครับก็เหลือพัน หนึ่งพัน ตัว นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้จดรายละเอียดให้กับท่านผู้ชมดูเนาะ ก็คิดว่า หนึ่งพัน ตัวขั้นต่ำสุดแล้วนะครับจริงๆได้เยอะกว่านั้นเนาะเราก็คิดขั้นต่ำก็สรุปแล้วในการลงทุนของเราก็คือกบพ่อแม่พันธุ์ นะครับหนึ่งคู่ก็อยู่ที่สองร้อยนะครับ แล้วก็เพาะลูกกบเองถ้าในกรณีเพาะลูกกบเองเนาะก็จะได้ ลูกกบสี่สิบห้าวันเนี่ยหนึ่งพันตัว นะครับ สี่สิบห้าวันเนี่ยเราจะขายอยู่ที่ตัวละสองบาทนะครับแต่ ทางช่องก็จะแถมให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ทีนี้พอสี่ห้าวันเราก็ถ้าเราจะขาย ตัวละสามบาทแล้วก็ ต้องเลี้ยงไปอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์ก็คือ อ่ามันสี่ห้าวันเนาะบวกไปเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสองวันนะครับ ถ้าห้าสิบสองวันเราจะขายได้ตัวละสามบาท อ่าทีนี้เรามาดูต้นทุนนะครับ ที่ขายได้สามบาทนะครับก็คือ อ่ากบพ่อแม่พันธุ์นะครับคู่หนึ่งก็สองร้อยอ่าสองร้อยแล้วเนาะแล้วทีนี้ค่าอาหารอ่าช่วง อ่าลูกอ๊อดกบมาเป็นลูกกบเนี่ยอ่าเป็นอาหารไฮเกรดนะครับก็อยู่ที่ถุงหนึ่งนะครับถุงหนึ่งสองกิโล นะครับถุงหนึ่งนี่อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทใช้แค่ถุงเดียวก็พอแล้วครับ อ่าตอนนี้เราลงทุนไปเท่าไหร่แล้วร้อยห้าสิบบาท บวกอ่าพ่อแม่พันธุ์อีกสองร้อยเป็นเท่าไหร่ครับ สามร้อยห้าสิบเนาะ สามร้อยห้าสิบแต่ทีนี้เราต้องเลี้ยงเพิ่มอีกอาทิตย์หนึ่งจากสี่ห้าวันเลี้ยงไปเจ็ดวันเป็นห้าสองวัน นะครับเราก็จะใช้หัวอาหารลูกกบนะครับหัวอาหารลูกกบเนี่ยเราจะใช้ประมาณสัก อ่าสองกิโลนะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับถ้ากบหนึ่งพันตัวสักสองกิโลตีขั้นสูงไว้ก่อนนะครับ อ่ากิโลกรัมละสามห้าบาทนะครับก็เป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบ อ่าเป็นเท่าไหร่แล้วครับ อ่าไล่กันใหม่เนาะ ก็คือพ่อพันธุ์กบสองร้อยนะครับ แล้วก็อาหารในเกรด สี่ห้าวันเนาะให้ลูกออดกบเป็นลูกกบเนี่ย ร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับ สามร้อยห้าสิบบวกกับอีก เจ็ดสิบบาท เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า ตอนนี้ต้องช่วยกันคิดคณิตในใจแล้วครับ <laughs> ลุกก่อนนะครับ สามร้อยห้าสิบบวกกับ เจ็ดสิบเป็น สี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับนั่นคือการลงทุนเรา นะครับสี่ร้อยยี่สิบบาทเราอาจจะเป็นกระชังใหม่อ่ะสี่ร้อยยี่สิบบาทกระชังนึงก็ตีว่าสี่ร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยนะครับก็เป็นเก้าร้อยเท่าไหร่เก้าร้อยยี่สิบบาท นะครับเก้าร้อยยี่สิบบาทเราขายกบหนึ่งพันตัว นะครับ อ่าหนึ่งพันตัวตัวละสามบาทก็เป็นสามพัน อ่าสามพันที่ว่าการลงทุนหนึ่งพันนะครับเราก็จะได้กำไรอยู่สองพันบาท นี่แหละครับก็อันนี้ก็คิดแบบ ขั้นต่ำแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้เราแถมจริงๆมันเหลืออยู่แล้วครับได้ได้เยอะกว่านั้นอยู่แล้วนะครับ อ่า ผมถึงมองว่าในอาชีพของการอ่า เพาะ เลี้ยงกบนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าลูกกบนะครับขนาดไซส์อ่าสี่ห้าวันสองบาทสามบาท สี่บาทห้าบาทนะครับเราก็เริ่มนับตั้งแต่ อ่าถ้าสี่ห้าวันเราก็ขายตัวละสองบาทเนาะ ถ้าว่านับไปหนึ่งอาทิตย์ก็บวกอาทิตย์ละบาทบวกไปเรื่อยๆนะครับ นะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นกบเนื้อก็ประมาณสามเดือนครึ่งนะครับก็จะประมาณนี้ครับดูแล้วก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าเราเลี้ยงกบยังไงขายได้ตัวละสามบาทนะครับที่เหลือเราก็แถมให้ลูกค้าเนาะก็คือลูกค้าก็ อ่า นะครับก็เหมือนกับเราเหมือนกับผมในช่วงยุคแรกๆนะครับก็ได้พี่เลี้ยงดีนะครับ อ่า ที่แนะนำในการเลี้ยงกบจนสามารถเพาะกบเป็นแล้วก็ทำกบ อ่าเพาะกบขายเองได้นะครับเพาะกบกินเองได้นะครับเพราะว่าเป็น อ่า ก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนญาติพี่น้องนะครับคนที่รับกบเราไป ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ผมก็จะเข้าไปแนะนำนะครับ ในการเลี้ยงนะครับหรือว่าโทรปรึกษา นะครับ ว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรพวกนี้นะครับ ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับอันไหนผมมีข้อมูลดีๆก็จะเข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับอันไหนที่เป็นเป็นปัญหาของผมที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ผมก็จะลงทางช่องนะครับอันไหนที่ประสบผลสำเร็จ ผมก็จะลงมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เพื่อให้ทั้งมือใหม่มือเก่าที่พอเลี้ยงกบนะครับ ได้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะสามบาทนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยท่านผู้ชมดูเนี่ยตัวสามบาทเนี่ย ใหญ่กว่านิ้วโป้งอยู่นะเนี่ย เนี่ย เนี่ยอ่าทางช่องนี้จะขายตัวละสามบาทนะครับ ในเขตพื้นที่ นะครับเอ่อ บ้านสำโรงใหญ่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ ก็มารับกบที่บ้านได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มีกบหลายรุ่นนะครับลูกออสกบกบนะครับ แล้วก็กบเนื้อนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ